ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ขึ้นโคกขึ้นป่าครับผม เก็บหน่อไม้ไฟครับ หน่อไม้ไฟ ใส่เบิ่งดู โอ้ ดีเฟีย หน่อไม้ไฟ เอาถือไว้ด้วย นี่ครับ โอ้ นี่ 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 เห็นบ่พุ่น หน่อไม้ไฟ
หน่อไม้ไฟหลาย
โอ้ หน่อไม้ไฟหลายนั่นบ่ เอาหักเอาดีๆ นั่นบ่ เอาแต่ปลายมันนะครับผม ห่วย เอ้ย หักจังใดเดี๋ยวนี้
ครับ
เอาหักดีๆ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> หักลงดีๆ <laughs> ผู้ช่วยไหม <laughs> ผู้ช่วยไหม <laughs> เออ บอกกับท่านผู้ชมดีๆ เนาะ สวัสดีครับผม มาสั่น
สวัสดีครับ
ผมชื่อหยัง
ธนกรครับ
เออ ธนกรเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวบ่แม่นเกษตรกรเด้อ เกษตรกรขึ้นภู มา มา เก็บมา หักมาเลยดิ
นี่ผมจะมา
มาหยังก็
หน่อไม้ใหญ่
เออ มาหาหน่อไม้ใหญ่ครับนี่ เออ มาบัดเนี่ย โอ้ย พี่ครับ
มาหากับยายผมครับ
มากับยาย โอ้ ไป ไปนะเฮา ก่อนนี้เบิดไป เบิ่งดีๆ เด้ มันเบิดแล้วบ่ นี่ครับ หลังจากไฟไหม้แล้ว เบิ่งเกษตรกรเพิ่นหักเอาหน่อไม้เพิ่น โอ้ย ยังอยู่เด้เนี่ยครับ นี่เด้ นี่เห็นบ่เนี่ย <laughs> หักออกก็บ่เบิด ไปบัดนี้ ไป ย่าง
ไป ไป ไปครับ ไปครับ ย่างไป
ขึ้นโคกขึ้นป่า
ขึ้นป่า
<laughs> โอ้ย นี่ครับ หน่อไม้น้อย หลังจากฝน หลังจากไฟไหม้แล้ว ฝนก็ได้ตกมาใส่รอบนึง
ครับ ไปกับพ่อเปียกกับมาหาครับ
ครับ
ตอนนี้ย้ายกันนำหน้าก่อนครับ
<laughs> นี่ผู้นำทางครับ <laughs> โอ้ ไปใส่น้ำไปเนี่ย มันพี่ก็หลายเด้ พออีกแล้ว พออีกแล้ว
ครับ
โอ้ นี่ หักเอาแบบนี้ครับ นี่ละ
อ้อมไปทางพุ่นบักลาพุ่นล่ะ อ้อมไปทางนั้น
เฮ้
พุ่น พุ่น
เฮ้ อ้อมไปทางใด ใส่ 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 ใส่แบบใด บอกเพิ่นดูมึงดู เนี่ย แบบนี้เห็นบ่เนี่ย โอ้ แบบนี้เตี๋ย เอ้า เออ นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ โอ้ หน่อใหญ่อะ เออ แหนงมันครับ นี่ละ เอามาหักเลย โอ้ย คือหักแบบนี้เนาะ บาดนี้ เอางามๆ ได้ไหม เอารูปหล่อๆ คือเจ้าของได้ไหม โอ้ย มาหักมา หักมา เออ เกษตรกรครับนั่นละ นี่ครับ นี่ นี่ละ
นี่นะครับ
นี่
พ่อผมกำลังหัก
อันนี้มันเป็นหน่อโจดละ แต่ว่าถึงหน้าฝนมันก็สิเป็นหน่อใหญ่กว่านี้ครับ นี่ละ อีสานหาอยากหากิน
นี่ครับ
หน่อไม้ไฟเด้อ <laughs> เพราะว่าเพิ่นไฟไหม้ นี่ครับ
หน่อใหญ่ๆ เลยเด้อยาย
นี่เดี๋ยว โอ้ หน่อใหญ่ๆ จ้ะ
นี่ครับ ผมจะไปหากอไม้มึงครับ
เออ หากอไม้มึงดูครับ <laughs> ยาวไปแล้ว ทางนี้
โอ้ย นี่
ไปทางไหน ผู้นำทางไป หมุนเข้าไปป่า
ป่าไปดงครับ
<laughs> ไอ้ป่าไปดงครับ <laughs> ผู้นำทาง ฮ้อนแดดก็ฮ้อน เอาขวดน้ำมา อย่าฟ้าวกินเบิดเด้
อย่าฟ้าวกินเบิดเด้อ
ครับผม ขาตั้งกล้องก็บ่ได้มาคือเก่าล่ะ เอาพี่น้อง
สวัสดีครับ
ทางพี้ก็มีนะ ทางพี้ก็มี อู้ เปีย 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 โอ้ นี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่แบบนี้เด้อนี่ หน่อไม้โจดน้อย นี่ครับผม นี่ละ หน่อแดงๆ ครับนี่แหละครับ เป็นหน่อไม้ไฟว่าติพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่าหน่อไม้ไฟ ปอกแล้วไปแกงครับพี่น้อง หาอยู่หากิน นี่แหละครับ คนอีสานบ้านเฮา หลังจากไฟไหม้ โอ้ นี่หน่อใหญ่อยู่นี่ นี่ครับ โอ้ กอนี่ก็ได้หลายอยู่เด้อครับเนาะ เนี่ย กอนี่ได้หลายอยู่ครับ เลียดบ่ หญ้าแพทย์เนี่ย โอ้ มดกัดนี่ เอ้า นี่ครับ มา โอ้ พี่เพิ่นได้ <laughs> ยาลำห้างเห็นบ่ ยาลำห้าง
น้ำลายใส่เดี๋ยวก็เซา
โอ้ เพิ่นว่าน้ำลายใส่ก็ได้เขาเซาเด้อ โอ้ย ไก่หัวใจ ตีนเลียดซื่อๆ เอาไป ย่าง มันใส่ได้บ่ โอ้ย ว่าหักยากเพิ่นว่าพุ่น โอ้ย หน่อใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ ป้าตัวพุ่น
อีสานบ้านเก่าเนาะ
เออ อีหยังก็อีสานบ้านเก่าเด้อ โอ้ย เบิ่งหน้าตาเพิ่นเนาะ ดำปีลี่อยู่ บ่เป็นหยังดอก เออ ไปหาหน่อไม้เนาะครับ ก็ได้ ก็นี่ก็มี ก็มีนี่ ก็ใหญ่เด้
แม่น
โอ้ ต้นไม้แห้ง โอ้ย ได้แล้ววะ โอ้ย พี่ พี่ โอ้ย มึง หักดีๆ หักดีๆ โอ้ย ผู้ใดคือย่างไก่วะ ให้ยายเขียวแท้ๆ มึง <laughs> ดำเบิด โอ้ย พี่ โอ้ หน่อใหญ่ดีเนาะ ไป
นี่ครับ นาผม
ได้แล้ว นาผม
นาผมครับ
นาเกษตรกร นี่ครับพี่น้อง โอ้ พี่ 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 เอาไง หักดีๆ โอ้ หักเอา หักเอา เออ หักดีๆ หักดีๆ หักลง หักลง พี่ หักลงที โอ้ ไป ไปไหนมา นี่หน่อหนึ่งบ่ มันเหี่ยวแล้วเนี่ย นี่เด้
เหี่ยวแล้วครับ
เหี่ยวแล้วบ่ เอาบ่
เอาครับ
เออ บ่เอาก็มา เออ นั่นน่ะ เออ มา เออ นั่นละ มา ไป มานี่ นี่ครับ <laughs> เพิ่นว่ามันบ่ยาวซั่น บ่ยาวดอกครับ ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเพิ่นตาดีขนาดเด้ นี่เด้ หน่อหนึ่ง เอ้า ก็ระวังกันแล้วเนาะ ว้าย บ่รับผิดชอบจั่งใด ตำหินก้อนหินหมดแล้ว พุ่นน่ะ มีแต่ก้อนหินพุ่นเด้นี่ครับ เออ ไป ไป ออกมาพี้ ออกพี้ เถียงมันแปนเพี้ย เหยียบกับระเบิด <laughs> โอ้ พุ่นน่ะ <laughs> เออ อย่าไปใกล้นะ เหยียบกับระเบิดเต็มๆ เลย โอ้ย <laughs> กองนี่ไหม
นี่
มา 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 มาเนี่ย พี่ พี่ เออ กองขี้ก้อนมึงไง โอ้ย
มาแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บเอาเองว่าซั่น เพิ่นเป็นเกษตรกรเนาะ โอ้ ไอ้หน่อใหญ่อีหลีบัดเนี่ย หาดีๆ หาดีๆ พุ่น หลายหน่ออยู่เด้อครับพุ่น เบิ่งดีๆ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งระวังเด้อ โอ้ หน่อใหญ่ๆ ต้นนี่ หาเบิ่งดีๆ หลายหน่ออยู่พุ่น ทางพี้มีอยู่ ทางพี้มันมีบ่ โอ้ย น้ำ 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 ใส่เกิบไหมครับ นี่หน่อหนึ่งครับ ปึ๊บ นี่ โอ้ พี้ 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 เขาเอิ้นแหนงหน่อไม้ล่ะครับ มันขึ้นมา ต้องไปแกะออกแล้วก็ไปแกง แซ่บเลยครับนั่นนี่ หน่อไม้ออกมาใหม่ มันแซ่บเบิดแล้วครับ อันหยังออกมาใหม่ๆ น่ะ นี่เหี่ยวเลย นี่ครับ ไอ้บักเขียง นี่ตีต้นแบบนี้เตะบักเขียง
ครับ
โอ้ เอาเด็ดเอางามๆ เนี่ยแม่ งามๆ เนี่ยแม่ อย่าเอาไปยอดมันนั่น <laughs> ได้บักเขียง เอาไปกินกับแจ่วครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเก็บผักให้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นต้นงามๆ มึง
ครับ
กินกับแจ่วบอง
แจ่วบองแซ่บๆ
แต่ <laughs> มึงแขนมันแขนคนหรือว่าลำไม้เนี่ยเหรอ
ลำไม้ครับ
โอ้ย เว้าอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ จนว่าโทรศัพท์ตัดพี่น้อง ฮ้อนหลาย
เดี๋ยวเล่นปั๊บ
โอ้ย เต้นไป โอ้ย ว้าว โอ้ย
เดี๋ยวเล่นปั๊บ เล่นปั๊บ เล่นปั๊บ เดี๋ยวเล่น
เออ เอาไป เออ เอาไป ไป ย่างหยีตกก้อนหินนะ อย่าไปยกก้อนหินเพิ่นเด่นเด้อ อย่าไปยก นี่ครับ หลังจากหามาได้ อันนี้ก็ผักเขียง มุ่นเบิดเอเล่ไปแล้ว <laughs> อันนี้สองคน หาได้ <laughs> ของยาย
ก่อนครับ
ครับ อันนี้ก็ของยายเรียน เต็มถุงเลยครับ หน่อไม้ เออ
คันแม่นไปทางพุ้นนี่บ่ได้เอาเด้อ มาจังซี่
เขาไปเก่าบ่เห็น
มาส่งแมงจังซี่
หือ
เหมือนสิได้นอน
โอ้เด้ จังซี่
มันสิได้แต่นอน
เสเบิ่งหน้าดู
เนี่ยมันนั่น
ดำหมดสองคนเลย หยอกด้วยกัน หยอกด้วยกันครับสองคน
อย่าสะ อย่าสะ
อย่าสะ เบิ่ง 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 เอาเร็วๆ เบิ่ง มันฝนสิตกแล้ว มันสิไป
เร็วๆ เร็วๆ ให้
บ่ทันเด้
ไปบ้าน
ไป
เอาเจ้าของเขาเดี๋ยว
เอา นี่ครับ
สองคน
เอา ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ
สองคน
มื้อนี้ได้ส่ำนี้แล้วเนี่ย
ได้ส่ำนี้ละ
ครับ
เนี่ย เนี่ย นอมัน
ได้ เบิ่ง หักง่าฮอดง่าไม้มานำเอาพุ่น มานำทาง <laughs> เว้าจนสุดทาง ไปจากแต่ขึ้นภูไป จนลอดลงภู
นอมันน่ะเนี่ย
นี่ครับ หน่อไม้ครับนี่ นี่หน่อไม้
ยามแล้งมันเป็นจังซี่ล่ะ
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับเด้อ มาเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
ยายไปสวัสดีจ้าแล้วยาย ยายสวัสดีจ้าแล้วยาย
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีจ้า